เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN
สิบเจ็ดนาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ชีวิตวิถีใหม่ หยุดเชื้อเพื่อชาติ
ม็อบราชประสงค์มวลชนตะโกนปล่อยเพื่อนเราเป็นระยะพร้อมชูสามนิ้วค่ะ กลุ่มผู้ชุมนุมและประชาชนที่สนใจร่วมการชุมนุมได้เริ่มทยอยเดินเท้าจากทางแยกเฉลิมเผ่ามุ่งหน้ามาที่ถนนพระรามหนึ่งเพื่อร่วมชุมนุมบริเวณสี่แยกราชประสงค์โดยมีนายภานุพงษ์จาดนอกหรือไม้แกนนำในการชุมนุมซึ่งกลุ่มผู้ชุมนุมได้ยึดพื้นที่สี่แยกราชประสงค์แล้วขณะที่บนสกายวอล์กเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยืนปิดเส้นทางสัญจรเป็นที่เรียบร้อยแล้วรวมถึงบริเวณฟุตบาทเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ยืนตรึงกำลังไว้ตลอดโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่เทศกิจกรุงเทพมหานครดูแลความเรียบร้อยให้กับประชาชนกลุ่มผู้ชุมนุมรวมถึงมีรถพยาบาลเข้ามาจอดสแตนบายไว้เผื่อมีเหตุฉุกเฉินด้านการจราจรมีการปิดเส้นทางจราจรตั้งแต่แยกเฉลิมเผ่าบริเวณด้านข้างสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นต้นไปมาจนถึงแยกราชประสงค์ทั้งนี้กลุ่มผู้ชุมนุมได้ตะโกนเป็นระยะระยะว่าปล่อยเพื่อนเราและได้ตะโกนด่านายกรัฐมนตรีเป็นระยะระยะรวมถึงได้ชูสามนิ้วตลอดการชุมนุมค่ะล่าสุดทางด้านของนายภานุพงษ์จัดนอกหรือไม้ระยองก็ได้เดินทางมาถึงสี่แยกราชประสงค์แล้วพร้อมกับปราศัยบริเวณกลางแยกโดยมีการพูดกับผู้ชุมนุมยืนยันจะต่อสู้ตามข้อเรียกร้องต่อไปจนถึงที่สุดโดยกลุ่มผู้ชุมนุมได้นั่งจนเต็มพื้นผิวการจราจรฟังการปราศัยสลับกับการปรบมือและส่งเสียงโห่ร้องเป็นระยะท่ามกลางการตรึงกำลังรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ตำรวจขณะเดียวกันในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนอยู่ที่บริเวณด้านในและด้านหน้าพร้อมกันนี้ได้นำรถฉีดน้ำควบคุมฝูงชนแรงดันสูงจำนวนสองคันมาจอดไว้เพื่อรองรับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นเพื่อความสงบเรียบร้อย ขณะที่กองทัพบกนะคะพร้อมสนับสนุนตำรวจดูแลความเรียบร้อยและรักษาความปลอดภัยสถานที่ราชการค่ะ พลโทสันติพงษ์ธรรมปิยะรองเสนาธิการทหารบกและโฆษกกองทัพบกเปิดเผยว่าที่ผ่านมามีการชุมนุมของกลุ่มบุคคลหลายกลุ่มมีการเชิญชวนปลุกระดมเพื่อให้การชุมนุมสาธารณะที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายการชุมนุมสาธารณะพฤติกรรมผู้ชุมนุมบางส่วนไม่เป็นไปตามกรอบของกฎหมายและมีผู้ชุมนุมบางส่วนได้มีการกระทำที่ไม่เหมาะสมและมิบังควรมีลักษณะที่ไม่ใช่การชุมนุมโดยสงบรวมทั้งได้ละเลยต่อมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อสังคมต่อภาพลักษณ์และระบบเศรษฐกิจของประเทศรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีได้มีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพมหานครพร้อมการออกคำสั่งแต่งตั้งให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินโดยมีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นผู้กำกับดูแล โดยในส่วนของกองทัพบกอาจมีกำลังพลบางส่วนร่วมเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานสนับสนุนการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการบังคับใช้กฎหมายเมื่อได้รับการร้องขอซึ่งในส่วนของกองทัพบกขณะนี้ได้รับมอบหมายให้เป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานภารกิจในการสนับสนุนงานรักษาความปลอดภัยสถานที่ราชการที่สำคัญในกรุงเทพมหานครค่ะ ปิดท้ายกันที่อนุทินยกทัพเปิดงานภูมิใจไทยสัญจรอำนาจเจริญพร้อมขอบคุณประชาชนที่เลือกผู้แทนของพรรคค่ะ นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ได้มีการเปิดโครงการจัดประชุมพรรคภูมิใจไทยสัญจรประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่จังหวัดอำนาจเจริญระหว่างวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ตุลาคมโดยมีรัฐมนตรีสสและสมาชิกพรรคเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงโดยนายอนุทินระบุว่าพรรคภูมิใจไทยพร้อมเป็นพรรคของชาวอำนาจเจริญทุกคนซึ่งวันนี้ตนได้พาสสภูมิใจไทยทั้ง หกสิบเอ็ด คนมาอยู่ในชายคาบ้านของชาวอำนาจเจริญขอนอนและสัมผัสหนึ่งคืนให้ชื่นใจและนี่คือวิธีการทำงานของพรรคภูมิใจไทยที่ได้รับความไว้วางใจเลือกมาเป็นผู้แทนของประชาชนพร้อมขอบคุณและอ้อนขอคะแนนจากชาวอำนาจเจริญค่ะนอกจากนี้นะคะนายอนุทินได้เปิดเผยถึงการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษในวันพรุ่งนี้ว่า วาระการประชุมก็คงเป็นไปตามกฎหมายค่ะเนื่องจากมีการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินจึงต้องเรียกประชุมคณะรัฐมนตรีภายในสามวันตามกฎหมายซึ่งนายกรัฐมนตรีสั่งการให้มีการประชุมในส่วนของพรรคภูมิใจไทยมีรัฐมนตรีสามคนโดยคาดว่าจะมีรองนายกรัฐมนตรีทุกคนและรัฐมนตรีว่าการทุกกระทรวงส่วนพรกฉุกเฉินไม่ใช่เรื่องของการนำกฎหมายอะไรมาควบคุมสถานการณ์แต่เป็นสิ่งที่ควรหรือไม่ควรมากกว่าเพราะในรัฐธรรมนูญหรือสิ่งที่ได้รับการสั่งสอนมาตั้งแต่เกิดคือพระมหากษัตริย์เป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะล่วงละเมิดมิได้พรรคภูมิใจไทยก็ต้องปกป้องสถาบันค่ะ จบการเสนอข่าว สิบเจ็ดนาฬิกาห้านาทีค่ะ
เสนอข่าวโดย สำนักข่าว INN